สิไปส่องเมืองน้องมุกดาก่อนพี่น้อง บ่ได้มาเล่นน้ำลายมือแล้วเอาวานมังอื้อไปให้
สบายดีพี่น้อง
วานมังอื้อตั้งแต่มือนั่นแหละพี่น้องแต่บ่แม่นอันของเก่าได้พี่น้อง ตักกับตู้เย็นไว้สามกระปุกตัวเองก็ยังบ่ได้กินคือการกินแต่ละมื้อกับแม่เคี้ยวบ่ มันมีแต่ไปก็ไปหลาย เลยสิแบกไปให้เพิ่นกินนำ แม่เขาก็ไปไทยพี่น้อง สิไปส่องมันเขากินอยู่จังใด
หมวกบอกที่เป็นก็ห่อแต่ดัง หัวกับบ่ห่อ
ว่าชวนจะมานำนะเขาย่านมา มาแล้วคือกันแล้วนี่ผุดออกออกขณะยินเสียงที่ไปทางใด
อืม
หายผุดออกออกค่ะโลด คือเงียบแท้เขาไปใส่เบิด
ให้มาท่านหนู
ลุกแล้วลุกแล้วเลยนะหมู
มุก
พี่มาทางพี่มาทางพี่แม่มาข่าวทางเฮือนครับพี่
เสร็จก่อน
แม่ไปไทยยังมาทันมาดอกพี่น้อง
คือจะ คือจะมาเห็ดหน้าจะบอกเส้นได้คือ
จ้ะ
บ่ถามอีหมก
นี่เฮือนที่เพิ่นก็ เฮ็ดเองบ่ได้จ้าง มีแต่พอเฒ่าก่อไปแต่ละมื้อ
เออเฮ็ดเอง
โถ่เพิ่นมาล่ามอวบๆอยู่หลุมพอ
เพิ่นเฮ็ด
พอก็เด้
พอ เฮ็ดเป็นก็จ้างหมู่ก็บ่มีเงิน ได้เทื่อเล็กเทื่อน้อยเฮ็ดไปนำเทื่อละน้อย แอวมันบ่ ฮะ
ตีหัวมันโลดเด้อแม่เด้อมันเห่าเด้อมันจะแล่นใส่น้ำมาดำๆนะ ขอนหนวลมันโลด
น้ำมันดำใช่ไหมมันตายแบบบ่
จะว่าตัวเผาผีมันเว้ย
นี่ล่ะเฮาคือใด ไอ้นะ เจ้าหมาอื้อ เออ
เทเอาลูก
เนี่ยลูก
ถอกเสียถ้วยเมียนล่ะ เขาไปใช้บ่แหละ ฮะ ถอกเสียถ้วยเมียนลูกถอกเสียถ้วยซะก่อนเอาถ้วยมาคืนเลยซะก่อน ใครใครเม่ไปใช้บ่แหละ
นี่นะนั่งนี่นะนี่ตอบสวย เพิ่นก็เฮาพ่อเพิ่นอยู่เพิ่นเฮือน
มักโม่ได้จ้ะ
บักโม่บ่ทันลูกบ่ ฮะ
หนึ่งข่าวแล้ว
บ่ทัน ดิอีแม่พวมดังไผ เห็นจับเป่าถ่าน เผื่อเผื่อจะเอาดินเขานี่ก็พอแห้งเนาะ ดินก็ อีละโอ้ยมาสิครบจังเลยเนาะ มาสิครบดาบแต่เนาะ
<coughs> บ่แม่นลังน้อยๆได้นี่เนาะ ลังบักใหญ่ได้นี่ อีหลาเห็นยังล้างถ้วยบ่ ฮะ ฮะ ใส่ขี้ปลา โหคือเก่งใช่เบิ่ง ได้ปลามาแต่ใส่ บ่ลูก หึ เอาในน้องนี่ลูกอันนี้นะ
น่าจะยังมาแล้วเดี๋ยวไปเบิ่ง
ฮะ
มันไปไปเบิ่ง
อืม หนึ่งข่าวดิแมลี่ คือตื่นสวยเด้อเฮ้ยฮอกันหนึ่งเขา มาใส่ดูค่ะ
ใส่กระเป็ดบอก
อืมปลาจนอันนี้ ปลาจนบักหลาย
พอมันไปหากลางคืนนะ
ห้องเสแป้นเอาลูกห้องเสแป้นเอาแล้วก็ปาดเอา เอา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 มาลงอย่าปาดเครื่องนั่นเชิงนั่นไหนก็ได้ลูก อืมคือว่าละถนัดนั่นนี่เนาะ
ดำดำ ไปเมื่อลูกไป ไปเมื่อ
หันหน้ามาดูลูกหมูเอ้ย สบายดีปะลูกไหมลูก
ไปเมื่อลูกไป
สบายดีปะลุง
ไป
อืม
ไปเมื่อฮะ บ่เมื่อได้จุ้ยกับมึงบ่ลงมา
เราจะขึ้นมาให้ยังลูก ฮะ
ลงมาลงมา
โอ้ย เอาหวานบักอื้อมาให้ปะเมื่อเมื่อ
ไปมา
เออ ปะจุงไปแม่ แม่เหยียบขี้ไก่นวดแม่อือเต็มขาเลยแม่
ใช่
ล่างก่อนจังเมื่อ ใส่เห็นให้ลูกกินปิ้งบ่ เลยแม่น่ะหนึ่งเขาแม่เอ้ยหันมาสบายดีป่ะลุงนะลูก
นาย
อายบ่ เพิ่นเป็นผู้สาวแล้วเพิ่นอายเลยพี่น้องเอ้ย แม่ตะหมุกด้าน้อยเฮานี่แหละพี่น้อง
โอ้ยเพื่อมันสิพ่อ
กาสิปีงบ่นาง
อืม
อืม
กลัวให้เบิด เอาเข้าตู้เย็น
อืม
ถามดูเมสิได้มาอยู่บ่เห็น
เธอบ่ได้แม่อีหลามา
อืม จาก
บ่ฮู้บ่
จากมอนจันทร์
วันจันทร์บ่
อืม
เออวันจันทร์แม่วันจันทร์ วันจันทร์แม่มา ใส่ไปลูก
มาเลยมาเลย
ไปเด้อไปเด้อแม่ไปปะได้อเออเออ
มาเลย มา
เกือบก็บ่ได้ใส่ให้ ปู่ ไปแล้ว <laughs> เหตุยังเกาะแล้วนะ
โอ้ยโอ้ย ก็ เก็บแขนจองอีก ทางเลยเสียงรถสมาจับแขนมัน มาเลยได้ช่วย
อืม
อันนี้บอกว่าแห้งๆมันก็ยังโป่งได้จ้ะนาง
อืม
คือโป่งใบ
ใครแต่แต่แม่เขาชิมาแหละพี่น้อง
เออมือวันจันทร์
วันจันทร์สิมาเห็ดไห่เห็ดหน้าแล้วนี่
อืม เดือนหาสิเบิดแต่เนาะ
อืม อ่ามาหาไปทางนี้เนี่ย มานะอีพ่อนะผู้ทั้งผู้ มันจะอยากไปน้ำพ่อมาน้าออกทั้งผู้ ฮะเด้นะ มันผด
โอ้ยเบไห้
มันผดออกออกแล้วฮะ
นางฮีมา
ต้องลงแถวเก่าและสีตา
แถวเก่าผู้
อ้าว
อืมพอดีกี่งัวกี่ข้วย
นี่เจ้าหาว่า เจ้าเป็นผู้บงการ เพราะว่าเอาแถวเก่าหาแล้วต่อป้าดำเขาหา
อืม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 ทุกคนเนี่ย
มาดูไปเห็นของเหล่นเข้ากับข้านเขาไปเอาไปจับอะไรแล้วก็ชวนลงมาโลด
ต้องเรียนไปนะ
ย่างที่ลงคันไดโลด ของเหล่นเออหมกแล้วหาแล้วเออหมกนำมาเอา ใส่
ไม่ต้องหา
โจ้มังอื้อนางใส่ขี่ป้าเอาเนาะอยู่
ไปเลย
หมุกดา
ทุ่งใหญ่เลยปลาเสือ
สุดใหญ่ฮะกระลูกมาหนึ่งเขา <laughs> ผู้อายยังบ่ตื่นอยู่
อืม ปลายังปลานี่
ปลาเออปลาเลี้ยงปลานนจอกนนจันปลาขาวหมอข้าวมันปลาดุก
อืม
ปลาขาวมันน้อย
เออ
ปลานนจันน้อย
อืมอืม
ปลาดุก
อืมอืม
โตสำคัญกับในน้องเขาเด้อ
อืมอืม
บ่ใหญ่ดอก เหมือนวันนั้นหูซ้ำบ่จ้างหาว่าอีหน่อยเมื่อ เขาบ่ได้มาเล่นนั่นแต่เฮิงเลย
อืม
เชียงก็จะเทศยัง
อืม
เทศชั้นเขาบ่แม่
อืม กกคูณอ้อมเฮือนนี่มันดีได้
บ่
อืมขำคูณเป็นยัง
สาธุ
ไปหา อย่าไปหาทางถิ่นได้ แต่ผู้บ่มียังปลูกเอา
บ่
อืม
อืม
ผู้บ่มีเขาก็ปลูกเอา จองหนึ่งหน่อไม้จ้ะ
เฮามีสามต้น มันเขียวนี่
น้องไม้ก็ออกอยู่ได้นางหั่นน่ะ
อ๋อตัวนั้นก็จนตายถิ่มซื่อๆเฮายังว่าน่ะ
เออ นี่น่ะน่ะสอง สองแหน่งบ่ได้ลง
นี่น่ะนี่ก็ปูต้นนี้ก็
นี่น่ะตูดนี่ก็มี
ก็นี่แหละ
บ่ได้ลงหาเนาะนะ หาหน่อไม้ใหม่มาแกงเลยนะเนาะนะ
หาได้เฮาก็สิไปถิ่มผีถิ่มสาง
เออ
คันบ่มื้อหน้าอายายจังไปนำกันเฮาสองคนไม่รู้
อันน่ะมันมันปลอไปแล้ว เออ แห้งๆก็ออกขับพ้นตกนี่แห้งสิออกเลย พ้นทางแบบนี้มันใช่เลยอยู่ในดันหิน
อืมโอ้ย ไปเฮียนมันขี่ข้อถ้าเบิ่งเด้อมันสิอยากขี่แต่ข้อ
มันคือจังว่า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 
จะมาเจ้านั่นแหละถังเพิ่นถังหัวเพิ่น
ว่า
บ่น่าใครจะเอาหน่อย
บ่ฮู้แหล้ว
กี่กอง
เออนี่นะหน่อที่ของแข็ง
กี่กอง
เอ้ยก้องอีพ่อว่ะ
ผมลงเอาอยู่นะ
เขาก็ยังว่ามันมีหน่อไม้เขายังว่า
เออ แห้งๆก็ยังมีหน่อ
แล้วอย่างเลาะอยู่แล้วเห็นแล้วก็เอาแล้ว
นั่นนี่น่ะ
อืม
ของเฮาบ่ได้ช่องจักเทื่อเนาะ
อืม
นั่นน่ะ เออจะ
เขาก็ฮักเขาก็ฮักอวดแล้วเนาะ
อืม
เห็นบอกมันเขียวนะ
อืม แล้วจะก็
ถ้าแม่นอัน
ก็ได้เขียวๆเฮาไปหานี่ออกเลย
ถ้าแม่นยายเขียวบ่จูดนี่มันสิเกิดอยู่นี่
โอ้ยข้างกินเลยมันเดียวนี่
โฮดพร้อมเนาะโอ้ยเราพื้น จะใช้ยางค่ะบ่ถึงเด้นี่ใช้ยางแม่บักเตะถึงแล้วโฮดเอาบัดนี้
มีหดอะไรอีกค่อยทางทิ้ง
โคตรยังมีแต่ทางที่มันไปสิไปอันน่ะ
อืม
บ่
เขาบ่
เออเขาเล่าให้ทางเนาะเราบ่ได้
เขา มันโหดเออมันอันน่ะ
เราเผามันลืม
ของเขาทางถิ่นของแห้ง ของบ่อยากได้ของแห้งไปสิมาหาโหดนี่นี่
พี่ราชิดาหัวซะบ่
อืมเออกองนะเนาะมัน
โอ้แต่มันงาม
ขาวเอานี่
อ่ะพี่น้องเอ้ยค่ะสิได้ลาคลิปสำนี้แล้วจ้าสบายดีจ้ะทุกคน
กี่โมงไม่บ่น่ะ เดี๋ยวกี่โมงไม่บ่
บ่แห้งเคิง
จับบิดจับบิดนะ อย่าดึงผมสิ
<laughs> โอ้ย เบิดเท่านี้แหละเนาะอีหลาน เบิดเบ่งเท่านี้ ว่าเด็ดๆว่าดอกไม้สิบ่ออกก็ยังออกเนาะ
อ๋อค่ะเลย